สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พ่อปอกอะ มาโรงงาน เฮ็ดอีหยังมื้อนี้
ทาสี
ทาสีกับอีหยังเนี่ย
เก็บรายละเอียด
อ่ามื้อนี้ทาสีเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแดดตั้งแต่หาตีห้า สร้างเถอะก็สร้าง อ้น <laughs> สร้างอ้นมาแล้ว เธอขนาดมาด้วยนะ
สี่ทุ่มแล้วมี
อืม
เออมื้อนี้ยังมีก็มื้ออื่น
เสียงเจ้าเจ้า
เขาว่าวันที่เก้า
เสียงเจ้าเจ้า
เหม็นหมา
เลี้ยนกล่องคือแตก
เอามาแตก แตก วันไหน
เคยไปนอนทับมันหรือเปล่า
อืม มื้อนี้กับมื้ออื่นสองมื้อ
มองไหม เออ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 
มึงเอาพัดลมมาซื่อๆก็บ่เสีย หืม พัดลมออกมาซื่อๆก็บ่เสีย
เอ้ย
บ่มีหยังแต่กระเป๋าซื่อๆเอามาใส่ของก่อน
เกือบเสื้อผ้า ของฝาก ถุงเท้า
ถ้าจะบาปเนาะ
ไปแต่เธอเอามาปิด
เขาซื้ออันนี้มาให้เผื่อมันไม่รู้มันจะใส่ได้หรือเปล่า
ไปลงไปข้างล่าง เออ จะไปเปิดข้างล่าง
บ้าไปอย่างนี้เหรอกระเป๋า
จะเอาไว้นี่เหรอ
อืมไม่เอาไปเอาไปงั้นเลย
เออเดี๋ยวแต่เดี๋ยว
เอาแต่ของลงไป
เรื่องแล้ว งาตาแล้วถูกอยู่ของเรื่อง ฮัลโหล
อันนี้ของเขา ไปวัดปะวะ
จ้า
ก็เอาลงไปไว้ห้อง
อืมเข้าไปก็ได้
จากนั้นเขาไปส่งก็ได้เดียว
ไปใส่กับขาเปรี้ยวไม่ได้ที่
มันหลายโตมันของกันละมั้ง
เอาเปรี้ยวมานำ
หนึ่งยินแต่ว่าจ่ายค่าฟอกค่ะบ่ฮู้จักมัน
อ่ะได้อิ่มอยู่บ่ขิง
ว่าจะมาหอดเมื่อเช้านี่หกโมงเช้า
เออมันผูกคอตาย
ไป
โอ้ยหนัก
แล้วออมฟังนี่
ตังมาลูกปะ มาลูกปะ หนักจังเอ้ย
<laughs>
ตังปะ มาเร็วลูกปะ มาเร็ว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 ตังปะ ตังปะ แม่แม่ไม่เอาไม่เอา มามามา กินนมปะ
มีตัง
ครับ
เบิ้งเบิ้งจอบตะไคร้ได้เพิ่นนี่ จอบไรได้พี่น้องไล่ไกลนี่ เบิ้ง เบิ้ง เธอ ลูกอีโควิด เรื่องรถนะเห็นนะ ตัวการนะ ซ้ำอีกระแตนี่นะมั้ง มาการใช่ไหม ครูก็อีกระแตบ่ ลูกอีโควิด หัวนี่สร้างเพิ่นก็มาอันวัดผาม่านเนาะพี่น้อง ว่าประมาณไหนประมาณไหนเมื่อวานนี้ เมื่อนี้พ่อปอกอ่ะเลยมาลง งานทาสีทาหยังเพราะฝนออกแล้วเนาะตอนติดฝนก็ทาสีบ่ได้
ฝนออกก็สิเข้าอีกแล้วมื้ออื่นต้องรีบมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าเมื่อวานบ่ว่าง
เมื่อนี้ก็แห้งคันแม่นอันนี้
เอาวันนั้นได้ครับ
นี่คือสี มาใครมาค้ำแบบแปลกๆนะ
เด้
ไป ไป
อ่ะ เอาไอ้นั่น
บันไดได้ปะ
โอ้
เอาไอ้
หนูเพิ่งเห็นเมื่อวานนี่แหละพี่อ้น
เอาอันเขาเอิ้นอิหยังก็บัวน่ะ
เหี้ย
<coughs> มาค้ำบัดนี้ลมมันไม่แห้งมันก็เติบแล้วก็บัวก็ตกใส่
เยอะเลยกระแทกข้างหน้าก็ตกใส่
ว่า
เดี๋ยวมันต้องแก้ทุกอย่างนั่นแหละ
หรือว่า
แขน
ไอ้
อันนั้นเป็นคือจังกระดูกบ่บ่ลงจักเที่ยเลย
ว้ายมันกระแทกเนาะเอาศอกลงตั้งแต่ตกห่าน ตกนั่งลาน
เอา
นี่
ใครก็บ่ได้มาเจียนอ้ายมึง
ถ้าเอาพ่อลงอะมันตายแล้ว
โอ้เกือบได้ไฮโลแล้วเนาะ
เออ
โอ้เนาะ
เกือบเกือบหัวไปโดนบันไดพี่อ้นเอ้ย
งั้นลงน้ำอีกแล้ว
ลงมาแต่ชั้นสองพุ่นเนาะ
ว่า
เล็กหัก
จ้าว่า
สิหัวก็หัวบ่ออกเลยลงกิบ
ได้ได้ไปฉีดยาด่วนแล้วนะ โอ้ตั้งสูงเนาะดีแต่เหล็กไม่ได้ร่วงลงมาทับ
บ่มีเวียกนั่งได้นั่นอันพร้อมน่ะมานั่งอันเก็บพวกสีตกว่าซั่นเอาเก็บเกียนออกมานั่งบ่ได้
ดำดำนี่บ่
ซุ่มดำๆซุ่มหยังนั่นล่ะมาเก็บเลย
เกือบไปสั่ง
โอ้ย รักไฮโลไร
มา จับอันนี้ให้นะ
เขาได้มาเห็นไฮโลมา
ใส่เข้ามาเลย
ลงไปสมุนสองสมุนนี่บ่มันลงไปเลยนี่
เออนอนแผ่คือ
เออ
นอนแผ่คือ
เก็บแล้วเก็บอีกเก็บบ่แล้วจักเที่ย มื้อก่อนก็นั่งถูบันไดว่าซั่นจนว่าเมื่อย
ค่ะ
ฝนตกให้แล้ว
ค่ะบ่ ค่ะเบิ่งหายหายแล้วหมุนด้วยค่ะ
ยังบ่ได้มาสอบเอาอีหยังมาห่มกันเตือนเลย
บักลิ้นมันสอบหาหยัง มันซื้อพวกเครื่องอะไรมาใส่มันสอบเก็บไว้มันยังบ่จักมันสอบหาหยังบ่จัก
สูงแน่กับย่างต่ำพอดี
เห็นไหมผมผมบอกแล้ว
พี่ฉัน
ผมบอกพี่จอยแล้วบอกว่าสร้อยผมห้อยพระห้อยไว้โล่งๆอย่างนี้ไม่ได้
สิได้ถอดขึ้นที่ตัวแล้วบ่เนี่ยเครื่อง
แน่แน่
พาพี่น้องยายเลย
แน่ว่า
แม่บอกว่าคือเป็นแนวใส่
สิบเจ็ดนี่
พวกอะไร
ไปไปเป็นรับเชิญของ ของพี่เคสอะไรนะ
น้อง
ชื่อว่าอะไรนะ
น้องเคส
น้องหรือพี่
น้อง
น้องใช่ไหม
รุ่นเดียวกันนั่นแหละ
น่าจะเรียกราวๆด้วยกันนะ
อืม
เออมันออกสีไข่ๆพี่
เก็บ ไว้จับเกลือใส่กล่องกันเก็บแขนกัน
แสดงอยู่ที่อ่า
ซื้อมาอีกกล่อง
สารคามใช่ไหม
ขอนแก่น
ไปซื้อมา
ขอนแก่นใช่ไหม
ใช่
ไกลๆนะนะ
แม่คนก็มือเขาตัวนั้น
ย่านอยู่
คือเปียก
แต่ หูหูจักแต่ว่าซื้อซื้อเคสแต่ว่ากะ
แท้ บ่เห็นเขาจับจับยาใส่
บ่บ่รู้อันนี้เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเสียงมาบอกไอ้โอ๊ตนะไปช่วยสั่งไมโครหน่อย
เรียกอะไรนามสกุลหรืออะไรแก
ไมโครใหม่พี่ไมโครใหม่ตู้แอร์พี่ตู้
ชื่ออันนี้แกแล้วเนาะพี่น้องผู้ใดฮู้กะเมนบอกแคทข้างล่าง
ไมโครตู้ โอ้ ไปแล้วไปเยอะ
ว่าชื่อ
แม่งไมโครก็ห้างไมโครก็เก่าตู้อยู่แต่ตู้ไม่มีแอร์โอ้ร้อนจริง
นั่นแหละ ส่วนแม่แม่ท่านไหนที่แบบว่า อยากเฮ็ดมาไล่เซอร์ไพรส์น้องวันที่สิบเจ็ดก็สามารถทักเข้ามาหาแคทได้
นั่นน่ะ เท้าแหวนผมแหวนที่แรกมันอยู่
อ่าหรือว่าโอนโอนโอนเข้าบัญชีน้อง
ว่าใส่ได้ก็เอามาไว้ใส่
แม่แต่เนาะป้าผมเก็บอยู่
หรือว่าทักมาบอกแคทได้ว่า
มันยังบ่ตายมันก็เอามาไว้
เออแม่เฮ็ดมาไล่เซอร์ไพรส์ประมาณของให้น้องมานะเท่านี้
ไปใส่
เอาสีต่างๆที่
เท่านี้เท่านี้เด้อแล้วแคทก็สิเฮ็ดให้
หายว่า
เอาไปเบิด
มื้อนี้ก็
ของใส่ผมนี่กูบอกให้มึงเอา
มื้อนี้
หน่อย
อาจจะได้เริ่มทำเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์ต้องดูอีกทีนึง
นักเร็ว
โอเค
นักเร็ว
มื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดธุระหลายๆแนว
ไม่
มากับ
ก็คือ
น้ากับกดให้จนเอ้ยพระในจอเอ้ย
เออ
กดว่าในจุพื้นดอกพี่น้อง เวียกจ้อดากแล้ว
นั่นแหละก็คือถ้าแม่แม่ท่านใดสนใจที่แบบอยากเฮ็ดมาไล่เซอร์ไพรส์ก็ ทักแชทบอกแคทได้
แบบนี้ก็ต้องเก็บงานอีกรอบเนาะ
สุโอ้ที่ว่าที่รู้นี่แม่แม่เพิ่นกะเมาบัตรไหลเลย แต่ละท่านแต่ละคนเมาแบบ คนละ ห้าสิบคนละร้อย คนละยี่สิบโอ้หลายอยู่ดิที่หูนะ
อืม
จนแม่ทักมาว่า อันอาแคท บ่ต้องอันซื้อกลุ่มปิดเด้อมาเอาลิงก์นะแม่เดี๋ยวแม่ส่งลิงก์ให้ว่าซั่น
ก็บ่ได้ซื้อเขาเขาเขาอยู่อยู่ในงาน
เขาก็เลยว่าโอ้อันแคทแคทก็สิได้ได้ไปน้ำน้องอยู่แม่ นั่นแหละคันแม่แคทสิเบิ่งเดี๋ยวอันแคทอันมาเอาลิงก์นะแม่เด้อบ่ต้องไปซื้อลิงก์ว่าซั่น
อืม
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่หลายๆทุกๆคนเลย
แม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นก็ซื้อสนับสนุนน้องมานะนั่นล่ะ สนับสนุน อยากเบิ่งลูกชายสนับสนุนทางฝุ่นน้ำแน่ อันนี้ก็สิเป็นครั้งแรกของน้องมานะเนาะ
ได้ออกงาน
รับเชิญเป็นแบบรับเชิญ
meeting แล้วก็รับเชิญเขาเรียกเรียกเรียก meeting
ครั้งแรกมานะแล้วก็ครั้งแรกของครอบครัวพวกที่ที่แบบได้ไปเบิ่งไปเห็นแบบ ผู้อื่นแบบแสดงไปนำจั่งซี้เนาะ
เอา
อันอื่น
เอาละพี่น้องท่านคลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้นะคะ มาเราเอามาอัปเดตกันแค่นี้นะคะ ส่วนคนที่ถามหาหนูก็มาฮอดจอดถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะ
มาทำอะไรเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวจะมีอัปเดตเกี่ยวกับบ้านเรื่อยๆวันนี้เพราะว่าผู้ก่อนอาจจะเฮ็ดหลายอย่างอยู่
เรื่อยๆ แม่นโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆ
เดี๋ยวเรามารออัปเดตกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณครับ